สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ขากันก่อนนะครับ ขาจะมีทั้งหมดอยู่ สาม เส้นนะครับ จะมี วี ซี ซี นะครับ ต่อไปที่ ห้า โวลต์นะครับ ขา ground ต่อ ground นะครับ แล้วก็ขา output นะครับ จากตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไปต่อที่ขา ดี ห้า นะครับ ของตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองสาธิตการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อมีอะไรมาบังนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ทำงานปกติเนี่ย มันจะติดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลอดนะครับ ในตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือทำงานได้ปกตินะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็การออกโทเค็นนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมีโค้ดตั้งต้นให้นะครับ ก็จะต้องแก้ไข สาม ส่วนนะครับ เอส เอส ไอ ดี นะครับ ก็คือ อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ อันนี้เราก็ใส่อินเทอร์เน็ตที่เราจะใช้งานนะครับ โอเค ในส่วน device token ตรงนี้นะครับ ก็เราต้องไปออกโทเค็นนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องอสร้างกลุ่มก่อนนะครับ หรือว่าจะส่งให้ส่งให้ของเราเองก็ได้นะครับในส่วนนี้ผมจะแนะนำสร้างกลุ่มนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนที่เป็น ไลน์ Notify นะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็สร้างกลุ่มนะครับ Test Alarm นะครับ นี้ผมตั้งชื่อไว้เป็นกลุ่ม Test Alarm นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการกลุ่มชื่ออะไรนะครับ หรือว่าต้องการแจ้งเตือนแบบหนึ่งหนึ่งก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมทำเป็นกลุ่มนะครับ ก็ create กลุ่มนะครับ อย่าลืมเพิ่มตัว ไลน์ Notify ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ ถ้าไม่เพิ่มเข้ามาตรงนี้มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะได้กลุ่มขึ้นมานะครับ อ่า ขึ้นมา ครับ หลังจากเราสร้างกลุ่มเสร็จนะครับ เราก็จะมาที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า ไลน์ Notify นะครับ จากนั้นกด ไลน์ Notify นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ กดใส่ user password ให้เรียบร้อยแล้วก็ login นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่ drop down ตรงนี้เลือก My Page นะครับ ก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ เลือก Generate Token นะครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กับเราเองนะครับ แล้วก็แบบกลุ่มนะครับ แล้วก็ค้นหากลุ่ม อันนี้ผมชื่อว่ากลุ่ม Test Alarm นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับมันนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะได้โทเค็นมานะครับ เราก็กด Copy แล้วก็เอามาวางไว้ในนี้เลยนะครับ กด Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็วางลงไปได้เลยนะครับ โอเค เมื่อวางเสร็จนะครับ ตรวจสอบบอร์ดนะครับ ว่าเราเลือกบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู เสร็จแล้วหรือยังนะครับ ก็จะเป็นเลือกบอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกเลือกพอร์ตนะครับ โอเค เลือกพอร์ตเสร็จแล้วนะครับ ก็กดอัปโหลดได้เลยครับ ก็รออัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จก็เดี๋ยวมาดู Serial Monitor นะครับ โอเค ก็ในส่วนนี้รออัปโหลดนะครับ โอเค เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะดึขึ้น done compiling อ่า ขึ้น done uploading นะครับ แล้วเราก็เปิด เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ ตั้ง baud rate ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ โทษที โอเค ก็มันก็จะปริ้นหนึ่งออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของตัว อ่า ที่แจ้งเตือนเข้ามานะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองเอามือบังให้ดูนะครับ ปึ๊บ เมื่อเอามือบังนะครับ มันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามานะครับ แล้วก็ อ่า มันจะปริ้นศูนย์ออกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็จะแจ้งเตือนว่ามีจดหมายใหม่เข้ามาในกล่องนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ถ้าจดหมายเข้ามามันก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ในส่วนนี้ก็มีข้อความที่อ่าเขียนว่ามีจดหมายใหม่เข้ามาในกล่องนะครับ โอเค ผมมาแนะนำที่โค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยก็จะ อ่าไม่ไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ค้าง อ่าแป๊บนึงครับ โปรแกรมค้าง ผมไปกดโดน Control S มันเลยค้างไปแป๊บหนึ่งครับ อ่ามาดูในตัวของโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ย ก็ตรงที่มันส่งมันก็จะอยู่ในบรรทัดของ line dot notify ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็โค้ดก็มีแค่นี้ครับ มีประมาณ สี่สิบ บรรทัดนะครับ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าสงสัยยังไงหรือติดปัญหาอะไรยังไงก็แจ้งมาได้ครับ อ๋อโอเค ผมแนะนำวิธีติดตั้งไลบรารีเพิ่มให้นะครับ วิธีติดตั้งไลบรารีนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์ Google นะครับ พิมพ์ว่า trident td underscore line notify นะครับ จากนั้นมามันจะขึ้นอันแรกมาเลยนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ มาที่โค้ด กด download zip นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการเซฟนะครับ โอเค วิธีเพิ่มไลบรารีนะครับ ก็มาที่ Sketch นะครับ include library นะครับ แล้วก็ add zip library ครับ จากนั้นก็ไปเลือกที่เราเก็บครับ แล้วก็กด Open ได้เลยนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยติดตั้งนะครับ มันก็จะติดตั้งให้กับเรานะครับผม โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ได้ ถ้าติดปัญหายังไงก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับ ผมแก้ไขให้ โอเคครับผม ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ